ใจกัน
ผมจะพยายามครับแม่
ถ้าอย่างนั้นเย็นนี้พาเขาไปทานข้าว แม่จะให้เลขาโทรไปจองโต๊ะให้ หนูราณีเอาใจสักหน่อยเดี๋ยวเขาก็หายโกรธ
เย็นนี้ผมไม่ว่างครับผมมีนัดแล้ว
นัดอะไรจะสำคัญเท่ากับนัดของคู่มั่นล่ะ ยกเลิกซะ
ผมยกเลิกไม่ได้ครับแม่ แม่ครับแม่ เอางี้แล้วกันนะครับ พอราณีเขาอารมณ์ดีเมื่อไหร่ ผมจะไปง้อเขาเอง พอใจไหมครับ
อยากหยุดเวลาไว้ เก็บเอาความทรงจำที่ดีที่มีแต่เธอในหัวใจ เก็บเอาความทรงจำที่ดีที่มีแต่เธอในหัวใจ คงไม่มีใคร ก่อนที่จะสายไป อยากบอกเธอทุกลมหายใจต้องการให้เธออยู่เคียงฉัน และขอรักเธอ
ขอโทษนะคุณไตร ผมลงมาช้าไปหน่อย
สวัสดีครับท่าน
สวัสดี
ไม่ช้าหรอกครับผมก็เพิ่งมาถึงเหมือนกันครับ รูปคุณการะเกดรูปนี้นี่งามจริงๆนะครับ
คุณรู้จักชื่อเธอได้ยังไงเนี่ย
บังเอิญนะครับผมผมรู้จักกับญาติห่างๆของเธอ คุณหญิงสครานรัตน์นะครับ
อ๋อแม่สครานรัฐ
ครับ แต่ว่า คุณหญิงสครานรัตน์เธอก็ไม่ทราบอะไรเลยนอกจากเรื่องของเธอเอง
มันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะนะ เพราะว่า เรื่องมันผ่านมาตั้ง ห้าหกสิบปีแล้วละมั้ง ผู้หญิงคนนี้นะนะจะว่าเป็นคนรักก็คงจะได้ เพราะว่าเธอน่ะเป็นต้นเหตุที่ทำให้พี่เชื้อของผมต้องอยู่เป็นโสดจนถึงแก่กรรม เพราะว่าไม่ได้แต่งงานกัน
เธอตายตั้งแต่ยังสาวเหรอครับ
เปล่าหรอกแต่ว่า มีอันต้องพลัดพรากกันไป ชีวิตก็อย่างนี้แหละคุณ บางทีรักแล้วก็สุข บางทีรักแล้วก็โศก ยิ่งกว่านิยายซะอีกนะ
เคยจะรู้ และไม่เข้าใจ ว่าทำไมต้องรอแต่เพียง เธอ เธออยู่ที่ไหน ขอแค่ได้เจอ ภาพของเธออยู่ในใจ เรื่อยมา จะสุดแผ่นดิน ก็จะข้ามเวลา จะสุดขอบฟ้า ก็จะมาพบเจอ
ตอนที่เขาถ่ายรูปกันเนอะ ผมยังเด็กมาก คุณจำคุณตาคุณได้ใช่ไหม
คุณตาแต่งตัวแบบจีนเลยนะครับ
ตอนนั้นน่ะคุณเม่งทรงเพิ่งมาอยู่เมืองไทยได้ไม่กี่ปีหรอก ท่านพูดภาษาอังกฤษเก่งนะ ภาษาไทยก็พอจะได้หรอก ท่านเป็นคนสุภาพเรียบร้อยมาก ตอนนั้นนะผมยังเด็กท่านให้เกียรติผมยังก็ว่าผมเนี่ยเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งเลยทีเดียว
คนกลางนี่คุณตาเชื้อนะครับ แต่แต่คนซ้ายมือนี่ใครล่ะครับ
อืม อ๋อคงจะเพื่อนของท่านอีกคนหนึ่ง
ผมว่าคงเป็นชาวต่างชาตินะครับถึงแต่งตัวแบบตะวันตกนี้
ก็ อาจจะใช่นะ แม้แต่หน้าเสียดายไม่เห็นหน้าไม่มันเห็นหน้าไม่ค่อยชัดนะนะ
ครับ
มันเลอะๆไงไม่รู้รูปนี้
อืม
อาหารตั้งโต๊ะเสร็จแล้วค่ะ
อืม ไปไป
ครับ
เชิญห้องอาหารกันเถอะ
ครับผม
มา
คืนนี้เราไปต่อกันอีกนะคะจอน
จ้า
ค่ะ
สวัสดีครับครับ เชิญเลยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อืมที่นี่อร่อยดีนะ
ค่ะบรรยากาศก็ดีนะคะ
ครับสั่งเลยนะตามเต็มที่เลยนะฮะ
ค่ะ
ขอตัวนะครับ ผมเจอเพื่อนเก่านะครับ
อ๋อ ค่ะเชิญเลยค่ะ
ให้ราณี ไหนมานั่งอยู่คนเดียว คู่หมั้นของคุณหายไปไหนล่ะ
ไปตายแล้วมั้ง
คุณพี่เชื้อได้ถ้วยชามชุดนี้ ซึ่ง สั่งทำเป็นพิเศษเป็นของขวัญ มีอักษรย่อติดอยู่ด้วย ท่านเก็บรักษาไว้อย่างดีทีเดียว จะนำออกมาใช้ก็เฉพาะเวลาที่มีแขกพิเศษนานๆครั้งหนึ่ง
ผมก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากเลยครับที่ท่านนับผมเป็นแขกพิเศษด้วย จริงๆแล้วผมก็ไม่รู้สึกว่าตัวเองสำคัญอะไรมากขนาดนั้นหรอกครับ
ก็ในเมื่อคุณเป็นหลานของคุณเม่งทรงนะ แล้วผมก็นับถือคุณเม่งทรงเหมือนพี่ชายของผมคนหนึ่ง
ครับ เอ่อ ท่านครับ ผมมีความรู้สึกเหมือนกับว่า ในบ้านหลังเนี้ย มันเหมือนกับว่าเวลามันหยุดอยู่กับที่อะครับ
คนเรานะ่ะนึกว่าเวลาเหมือนสายน้ำ ผ่านแล้วก็ผ่านเลยไป แต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่ เวลาหยุดได้จริงๆถ้าเราบังคับเป็น โดยใช้นี่ พลังงานจากสมอง
ผมก็รอฟังข่าวงานแต่งงานของคุณเหมือนกัน ถึงไม่ได้รับบัตรเชิญยังไงก็ต้องไปให้ได้ล่ะ
ใครขอให้คุณนั่งอะจอน
โถ่เพื่อนเก่าเจอกันทางที จะไม่ให้ดีใจได้ยังไงล่ะฮะ
เนี่ย คุณน่ะมากับใครก็ไปนั่งกับคนนั้นเถอะไป หาเก่งนี่ท่าทางติ่มติ่ม
ใครก็ไม่ดีเท่าคุณราณี ให้ผมตายผมก็ลืมคุณไม่ได้หรอกฮะ อืม คิดถึง หรือต้องการผม เมื่อไหร่ก็โทรไปแล้วกันนะครับ ขอตัวนะ
ใครเหรอคะจอห์น
อ๋อ ลูกค้ารายใหญ่ของผมที่บริษัทนะครับ
อ๋อค่ะ
ชอบอะไรนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับนี่ไตรนะครับไม่อยู่บ้านกรุณาฝากชื่อและเบอร์โทรกลับไว้แล้วผมจะโทรกลับครับขอบคุณครับ
ไปตายซะ
คุณจะเชื่อไหม ถ้าผมจะบอกคุณว่า มีอะไรอีกอย่างหนึ่งที่เดินได้เร็วกว่าแสง แล้วก็ยังไม่สามารถคำนวณได้ด้วยว่าความเร็วสูงสุดเป็นเท่าไหร่
อะไรเหรอครับท่าน
กระแสจิตของคนเรานี่ไง สมองของคนเราเนี่ยนะ มันจะส่งคลื่นออกมา แล้วก็ส่งออกมาอย่างสม่ำเสมอ สามารถวัดได้ด้วย เราเรียกว่า กระแสจิต แต่ว่า มันไม่ใช่คลื่นชนิดใดชนิดหนึ่งที่เรารู้จักกันในโลกนี้ แล้วก็มันไม่เกี่ยวกับเวลาหรือว่าระยะทางด้วย พูดง่ายๆก็คือว่า ถ้าแสง เดินทางจากดวงอาทิตย์มายังโลกมนุษย์ ต้องใช้เวลาแปดนาที ใครสักคนหนึ่ง จะเดินทางด้วยความเร็วขนาดนั้น ก็ต้องใช้เวลา